ห้า เคล็ดลับลดเลือนริ้วรอยใน หนึ่ง นาที เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของที่วันนี้จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังหมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะคะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่ถ้าใครอยากที่จะมีผิวสวยสุขภาพดีแบบนี้ ริ้วรอยน้อยแบบนี้ต้องทำตามเลยค่ะ อันแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกๆวันนะคะ ก็คือการทาครีมกันแดด แล้วแน่นอนครีมกันแดดของเราเนี่ยต้องเลือกครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพดีเท่านั้น When you doubt is no doubt เลือกอันที่มั่นใจเท่านั้น อันที่สองเนี่ย skin care routine ในทุกๆวันคุณจะต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็น astaxanthin วิตามินซีจำเป็นมาก เพราะว่า antioxidant จะช่วยปกป้องเซลล์ผิวของเราจากการถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือว่ามลภาวะต่างๆ อันที่สามนะคะ moisturizer สำคัญมาก คุณจะต้องเลือกให้เหมาะกับผิวของตัวเอง หน้าที่หลักของ moisturizer นะคะ ก็คือการปกป้องผิวของเรา ให้ผิวของเราเนี่ยทำงานได้อย่างราบรื่น ผิวก็จะดูสวยและแข็งแรงค่ะอันที่สี่นะคะ ลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวของเรา ถ้าผิวแข็งแรงก็อาจจะใช้เรตินอล แต่ถ้าผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่าย จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เหมือนเรตินอลเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายข้อ ห้า สำคัญยิ่งกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็คือเรื่องของการนอนหลับนั่นเอง ถ้าเรานอนไม่พอยังไงไม่มีทางผิวสวย ลองหยุดงานสักอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็นอนให้พอทั้ง เจ็ด วัน ผมเชื่อว่าไม่ต้องทำอะไรมากผิวก็สวยแล้ว ลองหยุดงานอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนอกจากจะทำให้ความชุ่มชื้นของผิวเพิ่มมากขึ้น ตัวน้ำเองนะคะยังมีบทบาทสำคัญมากๆนะคะในเรื่องของการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีของดีกำจัดของเสียออกไป ผิวสวยก็ไม่ไกลแล้วค่ะ